มองสวยมาก
สวยมาก
คืองานมีความอินเตอร์แบบมากมากเธอเป็นนิทรรศการที่คุ้มค่ากับการเสียเงินมามากเธอมันเป็นการโหสวยมากแค่แบบโชว์ไฟเมื่อกี้ก็คือแบบดีมากแบบเฮ้ย
ลืมการ light up แบบงานวัดที่เป็นหลอดไฟสีๆไปเลยนะคะ
เม็ดถั่ว
เดี๋ยวนี้มันดูแบบ
แกสวยอ่ะ
มีความอินเตอร์อะแบบมีความอินเตอร์
ดูความแบบ
คือตรงนี้ก็อยากจะให้เป็นความรู้สึกว่ามันเข้ามาในแบบเป็นจุดเริ่มต้นเข้ามาในอีกมิติหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ แต่โซนอันนี้เข้ามาคือเก็บเงินแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เธอ อันนี้หน้าอะไรหน้าลงแบบลงไปนอน
เขาไม่ได้จัดนิทรรศการค่ะอันนี้เป็นไฟนำทางค่ะ
อ๋อเหรอ นั่นว่านั่นนี่ดูสวยดีนะ
มันเป็นไฟนำทางค่ะ
เหมือนจันเมื่อกี้เลยหันไปอุ้ยตรงนั้นก็สวยดีเหมือนกันนะอ๋อไฟห้องน้ำ
มันเป็นไฟนำทางค่ะแล้วพี่ตามเข้ามาไม่ได้ช่วยอะไรนะเพราะมาครั้งแรกเหมือนกัน
แล้วที่ยอมมาเราเพราะว่าไม่เสียเงินไง ถ้ามาเอง 200 ค่ะ
อ๋อ ใช้หน้าแทนบัตรใช้หน้าแทนบัตรอ๋อ
ใช่ไหมล่ะใช่ไหมล่ะ อันนี้อันที่หนึ่งเหรอครับพี่ตาบ
ยังค่ะ อันนี้ก็จะเป็น tagline ของงาน
ยังอีกเหรอคะ
ใกล้ใกล้แล้วค่ะ จริงๆ ชิ้นนี้เป็นชิ้นที่ 5 แต่เป็นชิ้นแรกตั้งแต่เราซื้อตั๋วมา
อ๋อ อันก็คือเสียเงิน
อ๋อตั้งแต่
ค่ะ
เริ่ม
เข้าโซน
อ๋อเพราะข้างนอกมีสี่
4 ได้5
แต่วันนาบีอะเหรอ
ถ่ายเป็น silhouette สวยนะคะตรงนี้
ถ่ายเป็นซิลูเอตใช่
ทำหน้าดูจริงๆแบบไฟส่องไม่สวยเหรอพี่ตับ พี่ตับต้องให้หนูใส่ silhouette เท่านั้นเหรอ
ถ้าถ่ายแบบนี้
หมายถึง
silhouette สวยแต่ถ้าถ่ายหน้าหนูซัดจะเป็นซิลูอ้วก
สวยแต่ว่า ไม่ใช่ silhouette หรออันนี้ใช่ไหมคะจุดแรกนั่นก็คือจุดที่5
ใช่ค่ะ อันนี้ชื่อจันลอย
มา
อ๋อข้างล่างใช่ไหมคะ
นี้เหรอคะ
ใช่ค่ะ
หนูก็มองอยู่แค่นี้มึงกูว่าอะไรวะแค่นี้มัน
ใช่ใช่
อันนี้เผื่อ
แค่เนี้ยเป็นโชว์ละ
นึกว่าอันนี้
เป็นจุดถ่ายรูปเซลฟี่
อ๋อพวกมึงเข้าใจปะ
ใช่เมื่อกี้
แค่นี้เป็นโชว์แล้วเหรอ
ฉันคิดในใจว่าต้องถ่ายรูปยังไงอะก็คือถ่าย
กูก็นึกว่าอันนี้มาคนอะไรมาดูจันลอยมา
โอ้ยดีสวย
ภาษาอังกฤษมันคือ moon phases ก็คือจะแสดงข้างขึ้นข้างแรมอะค่ะ
มึงลงไปถ่ายกันนี้ดิเจน
ใช่อะไรอ่ะรอ
ถ่ายวานาบีอะ
ใช่แบบ
กูอยู่ในน้ำเลยเหรอ
ลงน้ำไงแบบคราวที่แล้วอะ
แม่
เป็นปลาบูทอง
ใช่ขึ้นมาเลย
ชิ้นนี้ก็จะเป็นหนึ่งในชิ้นไฮไลท์นะคะ คือเรามี 15 ชิ้นเนี่ย 13 ชิ้นก็จะเป็นสร้างขึ้นมาใหม่แต่ว่า
อันนี้สร้างใหม่หมดเลยเหรอฮะ
อันนี้เป็น 2 ชิ้นยกเว้น
อ๋อ
ที่ เป็นอาคารที่มีอยู่แล้ว
มีอยู่แล้วอ่ะ
แล้วก็คือเพิ่มแสงเสียงเข้าไป
อ๋อ
อ๋อ light up เข้าไป
ใช่
ก็คือหอทั้งหมดนี้เลยใช่ไหมคะชิ้นที่6ก็คือหอคำ
ใช่ไหมคือนับ
ด้านเฉพาะด้านในค่ะคือจริงๆอาคารที่เราเห็นเนี่ยเรียกว่าหอคำ
อ๋อด้านในนับด้านใน
อะไรอย่างงี้ไหม
คำว่าหอคำในภาษา
มันเป็นเหมือน
ทางเนี้ย
คำแปลว่า
หอพักเหรอคะหอ
ทอง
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 ค่ะ เหมือนเป็นอาคารประธานของสถานที่นั้น
อ๋อก็คืออาคารหลักอาคารประธานอาคารสำคัญของที่นั้นก็
ใช่
ก็จะเรียกว่าหอ
จะเรียกว่าหอคำ
ค่ะ
อุ้ยสวยมากหอคำสวยมาก
คือนอกจากหอคำอะค่ะ ก็พระพุทธรูปที่เราเห็นอยู่ชื่อพระพระโต้เนาะพระโต้เหมือนมีดพระค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
เป็นพระพุทธรูปที่แกะสลักจากมีดเล่มเดียว
อ
ค่ะ
ื
แล้วก็มีพุทธคุณเรื่องสุขภาพขอให้เราหรือคนที่เรารักแข็งแรง
ม
คอนเซปต์ของงานชิ้นนี้ศิลปินคือพี่พลหุยประเสริฐอะค่ะพี่พลก็มองว่าความรู้สึกเข้ามาในนี้มันจะมีความขลังๆเนาะเป็น spiritual หน่อยๆก็เลยมองว่าเหมือนจิตของมนุษย์ ค่ะที่เป็นสภาวะที่มันแตกต่างกันเดี๋ยวจะมีมืดสว่างมีความทุกข์ความสุขอะไรเงี้ยที่มันจะสลับกันอยู่ตลอดเวลา
มองสวยมาก
สวยมาก
คืองานมีความอินเตอร์แบบมากมากเธอเป็นนิทรรศการที่คุ้มค่ากับการเสียเงินมามากเธอมันเป็นการโหสวยมากแค่แบบโชว์ไฟเมื่อกี้ก็คือแบบดีมากแบบเฮ้ย
ลืมการ light up แบบงานวัดที่เป็นหลอดไฟสีๆไปเลยนะคะ
เม็ดถั่ว
คือ
คุ้มขนาดเนี้ย
อืม
พี่ตามยังตามเรามาดูไม่เสียเงินนะคิดดูสิ
เออดูมาดูฟรีเลยเห็นไหมล่ะ
โอ้โห เป็นหนูหนูมาเองแล้วนะ200คือมันคุ้มมากพี่จริง
เธอแล้วบอกความนี้
แล้ว ที่ตอนแรกอ่ะเขาบอกไม่อยากออกกล้องเพราะอะไรรู้ป่ะ
อืม อืม
กลัวนายรู้ว่าแอบมาดูเองอย่างนี้ไม่
อ๋อเรื่องนี้นี่เองเข้าใจ
ไม่แต่เมื่อกี้เดินตามกล้องเพราะว่าจะถึงเจ้าหน้าที่แล้วไงเก็บเงินก็เลยเดินเข้ามาอยู่ในกล้องหน่อยเออเออ
ได้มีอะไร อ๋อก็เลยหลบเขาก็เอาในกล้องหน่อย
นี่อันนี้สวยมาก
คือ จริงๆชิ้นเนี้ยค่ะคำขอขมาไม้เนี่ยที่มาคืออาจารย์ประคินชุมสายณอยุธยาประพันธ์ขึ้นมาเนาะเพื่อที่จะขอขมาต้นไม้ว่าเราใช้ไม้เก่า จากบ้าน
อืม
อ๋อมาสร้าง
ภาคเหนือทั้งหมด32หลัง Key Message เนี่ยคือขอโทษที่ตัดไม้แล้วก็ขอโทษที่เอามาก่อสร้างเป็นอาคารหลังนี้ก็หวังว่าจะสร้างแรงบันดาลใจให้คนเห็นคุณค่าของต้นไม้ให้มากขึ้น
อุ้ยขนลุกเลยอ่ะ อากาศเริ่มเย็นนะฮะ
ไม่ใช่เรื่องที่เล่า
เรื่อง story
ไม่ใช่สถานที่ที่เล่า
อ๋อ
ส่วนชิ้นงานถัดมาจริงๆก็อันนี้ก็ของตับเองของตับเอง
ฮะ ฮะ
ค่ะคือ
จริงปะเนี่ย
ถึงว่าให้แวะเลยถึงว่าให้แวะรีบเดินตามมาเลย
ไม่แต่ตอนเมื่อกี้จะไปกลมๆมันนั้นเพราะว่าเห็นน้องสาวถ่ายรูปอยู่อ๋อให้แวะตรงนี้ก่อน
เออ อ่า
แล้วใดๆนะเมื่อกี้ฉันเกือบพูด
ไม่
อืม
แล้วรุจิระวงศ์นามสกุลใครอ่ะคุ้นจังเลย
อืม
เข็มไงพี่เข็มไง
แล้วเขามีนี้ด้วยเขามีว่าเอ้ยอย่าเพิ่งเข้างานเขาเดี๋ยวมันโจ่งแจ้งเกินไปอันนี้ค่ะเป็นคำขอขมาไม้
แพนกล้องต้องแพนแล้วจังหวะนี้กล้องต้องแพนแล้ว
ใช่เป็นตรงนี้ก่อนเอออย่างนี้ครับเกริ่นก่อนปุ๊บผลงานชิ้นนี้เป็นของใครคะ
นี้นะคะ และชิ้นถัดไปและชิ้นถัดไป อย่างนี้
เพราะเมื่อกี้มีคนว่าอุ้ยอันนี้ดีจังเงี้ยก็เลยเล่าว่าแบบ
อ๋อเลยแวะก่อนอ๋อ
อืม ไม่แล้วไหนผลงานพี่ตั๊บคืออันไหน
อันนี้ค่ะคือเหมือนกับว่าอาจารย์ประคินเนี่ยประพันธ์คำขอขมาไม้เนาะของ
อืม
อืม
พี่ก็เลยเหมือนทำคอนเซปต์ขึ้นมาว่าแล้วต้นไม้อ่ะจะตอบว่าอะไรหลังจากที่เราขอโทษต้นไม้ไป
อ่า
เหมือนให้รู้สึกว่าต้นไม้เป็นเหมือนบ้าน
ใช่ก็คือเหมือน
ธรรมชาติเป็นเหมือนบ้าน
เออเหมือนเขาไม่เป็นไรแบบไม่โกรธเธอ
กลับ
ใช่
เออ
มาพักที่นี่ได
ใช่ค่ะ
ใช้่
ส่วนอันนี้ก็จะชื่อประตูสู่ดวงดาวนะคะเป็นแรงบันดาลใจมาจากมูลเกตซึ่งเป็นสถาปัตยกรรมจีน
เอออันนี้สวยอันนี้สวยนี่
อ๋อ อุ้ยสวยน้องสาวตรงนี้สวย
อันนี้สวย
หรอ
อืม
อยากเลือกจุดต่างๆไหมคะเผื่อ
ไม่คุณเมื่อกี้ยื่นโทรศัพท์มาคุณนึกว่า ถ่ายรูปให้หน่อยนะคะ
ขอให้ดูเล็ก
ดูเล็บ
ก็นึกว่าก็เขาคุยกันอยู่ว่าที่นี่มันสวยที่นี่มันถ่ายรูปดีนะอยู่ดีพี่ตาพอยื่นโทรศัพท์มากูนึกว่าถ่ายรูปให้หน่อยค่ะพี่ก๊อฟ
บอกแล้วเขาแอบเข้ามาดูเอง
ถ่ายรูปให้หน่อยค่ะพี่ก๊อฟ
อุ้ยแกดูชิ้นข้างหน้านี้
อุ้ยแล้วมันปีนขึ้นได้ไหมนี่
ไม่น่าจะได้ไหม
เขาชื่อวิหารต้นไม้ค่ะชุมชนที่เขาถักแหอวนอะไรเงี้ยมาเล่นกับ spacing
แม่แล้วเดี๋ยวเราต้องเดินกลับเหรอแม่
ใช่ค่ะ
นั่นสิ
ชิ้นนี้คือชื่อไมยราบค่ะก็คือเพราะว่า
ที่มันชอบเหยียบไง
ต้นไมยราบ
โอเคเดี๋ยวเหยียบเลย
คือเซนซิทีฟกับการสัมผัสมีการเคลื่อนไหวเนาะแล้วก็
โดนแล้วก็จะพรึบ
ใช่ศิลปินคือพี่วิทย์พิมพ์กาญจนพงศ์ค่ะหรือว่าที่เรารู้จักสมัยก่อนเสนาวิทย์ยุทธการแขกเผือก
อ๋อ
ค่ะแล้วก็จริงๆชิ้นเนี้ยเคยเป็นชิ้นเปิดหอศิลป์กรุงเทพตรงมาบุญครองอะค่ะ พี่วิทย์ทำเมื่อ13 ปีที่แล้วแต่ว่าก็เอามาออกแบบใหม่ให้เข้ากับพื้นที่แล้วก็ความบังเอิญคือ ไม้ที่เราเห็นตรงนี้ค่ะหลังจากที่พี่วิทย์ติดตั้งไปแล้ววันพิธีเปิดเนี่ยพี่วิทย์เพิ่งรู้ว่ามันเป็นขนาดเดียวกันกับ แป้นเกล็ด ของหลังคาศาลาแก้วเป๊ะเลย
อุ้ยมันเป็นบุญนำพาเนาะ
โดย ใช้มอเตอร์320ตัวในการทำให้ไม้หมุนนะคะแล้วก็เสียงทั้งหมดที่เรารู้สึก
แม่อันนั้นไม้หมุนเองแล้วแม่ไม้หมุนเองแล้วเป็น
หมุน
หมุนตามใจสุด
ก็
มันเหนื่อยแล้วมันปล่อยฟรีละ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ต้อง
มันเหมือนปล่อยจอยอ่ะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้พี่กู้ชีพเขานิดนึง
เขามีจังหวะในการหมุนไหมฮะหรือว่ามัน
ค่ะ
มีสิมันก็ต้องไล่
มีแบบ
จริงๆแล้วมันต้องเท่ากันหมดใช่
เป็นเวฟไปใช่ไหม
ชิ้นสุดท้ายคอนเซปต์คือ เรามีวงกลม12วง12วงก็คือแทนเวลาค่ะ12นาฬิกา
อืม
แล้วก็วงกลมเนี้ยเขาจะเคลื่อนไหวขึ้นลงอยู่ตลอดเวลาเหมือนกับความทุกข์ความสุขของมนุษย์ที่มันไม่แน่นอน
อ๋อ
เกิดขึ้นแล้วก็จบลงแล้วผ่านไปมีแค่เวลาเท่านั้นแหละที่เป็นสิ่งที่แน่นอน ค่ะอันนี้เป็น
แล้วพอ7 นาฬิกาต้องรีบมาเล่าเรียนด้วยป่ะฮะ จิตใจหมุนเวียนถึงเรียนสับสน
เป็นวงลอยๆอย่างนี้
ตอนไฟมืดอะดาวอุ้ยสวยมาก
แต่เขาให้มาดูอะไร
อุ้ยแกดี
ที่นี่สวยมากอ๋อดูให้ดูไฟ
ให้ดูไฟ
แต่อยากให้ไฟมันดับอ่ะ
แกอันนี้คือนั่งได้นานๆเลยอ่ะ
อุ้ยแม่เดี๋ยวพอไฟดับแล้วมองขึ้นไปข้างบนหน่อยแม่อีดีมาก
โอ้ใช่
แต่นั่งแต่ละมุมอะมุมมองก็จะไม่เหมือนกัน
ใช่จะไม่เหมือนกัน
เทยเที่ยวไทย